ถ้าวันหนึ่ง สวรรค์ไม่อาจควบคุมพลังได้อีกต่อไป และวานรสองตน ยืนประจันหน้ากันกลางฟ้า คุณคิดว่า ใครจะรอด
นี่ไม่ใช่การสู้ธรรมดา แต่มันคือการปะทะของสองตำนานที่เกิดจากคนละจักรวาล ซุนหงอคง และหนุมาน
เริ่มจากกำเนิดก่อน ใครเหนือกว่ากัน
ซุนหงอคงเกิดจากหินสวรรค์ ดูดซับพลังฟ้าดิน ไม่อยู่ในวัฏจักรมนุษย์หรือเทพ
ส่วนหนุมานเกิดจากอำนาจเทพ โอรสพระพาย ถูกสร้างมาเพื่อการรบโดยตรง
หนึ่งคือความผิดพลาดของสวรรค์ อีกหนึ่งคืออาวุธของเทพ แค่นี้ศึกก็ไม่ธรรมดาแล้ว
วานรที่สวรรค์ยังเอาไม่อยู่ ทำไมสวรรค์ถึงกลัวหงอคง
เพราะเขาไม่เคยเคารพกฎ ลบชื่อออกจากสมุดยมโลก กินท้อสวรรค์ บุกงานเลี้ยงเทพ ถล่มกองทัพฟ้าโดยลำพัง
แปลงกายได้ เจ็ดสิบสอง แบบ ขนเส้นเดียวสร้างกองทัพ กระโดดทีเดียวข้ามจักรวาล
หงอคงคือพลังล้วน ดิบ เถื่อน และไม่ฟังใคร
หนุมาน นักรบผู้ไม่เคยแพ้สงคราม แล้วหนุมานล่ะ ทำไมถึงยืนระดับเดียวกันได้
เพราะหนุมานไม่ใช่แค่เก่ง แต่ไม่ตาย โดนฟัน แทง เผา ก็ฟื้น
แยกร่างได้ ขยายร่างใหญ่เท่าภูเขา เคลื่อนที่เร็วเท่าลม สู้ต่อเนื่องไม่หมดแรง
และที่สำคัญ หนุมานไม่สู้เพื่ออวด แต่สู้เพื่อภารกิจ เขาอ่านเกมเป็น
กระบองวิเศษของหงอคง หนักเบาเปลี่ยนได้ ฟาดทีเดียวภูเขาแตก
หนุมานไม่มีอาวุธเทพ แต่ร่างกายคืออาวุธ หมัด เท้า เขี้ยว พลังลม และความอึดระดับอมตะ
หนึ่งคืออาวุธจักรวาล อีกหนึ่งคือร่างกายที่ไม่ยอมแพ้
ถ้ามองลึก นิสัยคือจุดตัดสิน
หงอคงใจร้อน มั่นใจในพลัง พลาดเพราะประมาทบ่อยครั้ง
หนุมานใจเย็น รู้จักถอย รู้จักล่อ และรอจังหวะฆ่า
ลองนึกภาพ หงอคงเปิดก่อน พลังทะลัก ฟาดไม่ยั้ง
หนุมานไม่รับตรง แยกร่าง ล่อให้หงอคงเปลืองพลัง
ถ้าสั้น หงอคงบทขยี้
ถ้ายาว หนุมานเริ่มคุมเกม ศึกนี้จะยืดจนสวรรค์สั่น
ทำไมพอสู้ยาว สถานการณ์ถึงเริ่มเปลี่ยน
เพราะการสู้ยาวไม่ใช่แค่พลัง แต่มันวัดสติและการควบคุมตัวเอง
หงอคงเริ่มหงุดหงิด พลังยังแรง แต่เริ่มฟาดแบบไม่คิด
ตรงกันข้ามกับหนุมานที่เริ่มถอย แยกร่าง ใช้ความเร็วหลอกสายตา บังคับให้หงอคงเปลืองพลังไปเรื่อยๆ
นี่คือจุดที่หนุมานถนัดใช่ไหม
ใช่ หนุมานไม่ชนะด้วยหมัดหนัก แต่ชนะด้วยการอ่านศัตรู
ยิ่งหงอคงโกรธ การโจมตียิ่งตรง ยิ่งเดาง่าย
หนุมานเริ่มรู้แล้วว่าหงอคงจะฟาดเมื่อไหร่ จะพุ่งเมื่อไหร่ จะเผลอเมื่อไหร่
แต่ถ้าบอกว่าหงอคงเริ่มเสียเปรียบ ก็คงเร็วไป
แน่นอนหงอคงยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่หมดทาง เขายังมีการแปลงกาย ยังมีขนวิเศษ ยังมีพลังสำรอง
หงอคงเริ่มใช้กลยุทธ์แทนพลัง แปลงร่าง สร้างภาพลวง ทำให้สนามรบสับสน
ศึกนี้ไม่ใช่หมัดชนหมัดอีกต่อไป แต่มันคือ สมองปะทะสมอง
จุดที่ไม่มีใครได้เปรียบ พอมาถึงจุดนี้ ใครได้เปรียบ
ไม่มี เพราะทั้งสองฝ่ายฆ่าอีกฝ่ายไม่ได้จริงๆ
หนุมานไม่ตาย หงอคงก็ไม่ตาย
ทุกแผลคือการเรียนรู้ไม่ใช่การจบเกม
การต่อสู้ยาวนานเริ่มส่งผลกับอะไรบ้าง
แรงกระแทกเริ่มทำให้ฟ้าปั่นป่วน ลมพายุผิดฤดู พลังฟ้าดินไม่เสถียร
นี่ไม่ใช่แค่การสู้ของสองตัวละคร แต่มันเริ่มกระทบสมดุลจักรวาล
สวรรค์เริ่มรู้ว่าถ้าปล่อยให้สู้ต่อ อาจไม่มีใครหยุดได้อีก
ถ้าต้องบอกความต่างจริงๆ มันคืออะไร
หงอคงสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หนุมานสู้เพื่อภารกิจ
หนึ่งคืออิสระ หนึ่งคือหน้าที่
และในศึกยาว คนที่มีเป้าหมายชัด มักไม่พังง่าย
สรุปอีกครั้งแบบไม่อ้อมค้อม
ถ้าสู้เร็ว ซุนหงอคงบทขยี้ ถ้าสู้ยาว หนุมานคุมเกมได้
แต่ถ้าสู้จนไม่มีใครยอมถอย
ศึกนี้จะไม่มีผู้แพ้และไม่มีผู้ชนะ มีแต่ตำนานที่สวรรค์ไม่อยากให้เกิดซ้ำ
แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครเก่งกว่ากัน
หนุมาน วานรนักรบผู้มีวินัย
หรือซุนหงอคง ราชาวานรผู้ท้าทายสวรรค์
พร้อมเหตุผลของคุณ คอมเมนต์มาเลย ศึกนี้คนดูเป็นผู้ตัดสิน
แต่ถ้าทั้งสองไม่ถอย ไม่ยอมจบ จะเกิดอะไรขึ้น
พลังที่สะสมจากการปะทะเริ่มกดทับสวรรค์ พื้นฟ้าแตกร้าว กฎจักรวาลเริ่มบิดเบี้ยว
นี่ไม่ใช่แค่การประลองแล้ว แต่มันคือภัยพิบัติระดับตำนาน
หงอคงเริ่มเปลี่ยนไป
เขาหยุดเล่น หยุดลอง และเริ่มใช้พลังแบบไม่สนผลลัพธ์
ขนวิเศษถูกโปรยออก ไม่ใช่เพื่อสร้างกองทัพ แต่เพื่อทำลายพื้นที่ทั้งหมด
นี่คือหงอคงในร่างที่สวรรค์เคยกลัวที่สุด แล้วหนุมานล่ะ ทำยังไงต่อ
หนุมานไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่เลือกปิดเกมโดยไม่ฆ่า
แยกร่างหลายชั้น ใช้ลมบิดทิศทางพลัง บังคับให้การโจมตีของหงอคงย้อนกลับเข้าหาตัวเอง
นี่ไม่ใช่การชนะ แต่มันคือการหยุดศึก
และตรงนี้เองที่สวรรค์ทนไม่ไหว
พลังเทพเริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่เพื่อช่วยใคร แต่เพื่อหยุดทั้งสองฝ่าย
เพราะถ้าปล่อยต่อ จักรวาลอาจไม่เหลืออะไรให้ปกครอง
ศึกถูกหยุดไม่ใช่เพราะมีผู้แพ้ แต่เพราะไม่มีใครแพ้ได้
หงอคงยังยืน หนุมานยังยืน
สองวานรจากสองตำนานถูกจารึกไว้ในฐานะ พลังที่สวรรค์ไม่อาจควบคุม
สรุปแบบตรงไปตรงมา
ถ้าวัดพลังล้วน ซุนหงอคงเหนือกว่า
ถ้าวัดการรบยาว หนุมานคุมเกมได้ แต่ถ้าวัดความยิ่งใหญ่ในตำนานล่ะ
ทั้งสองยืนอยู่ในระดับเดียวกันในคนละแบบ
แล้วคุณล่ะ ถ้าศึกนี้ไม่มีเทพมาห้าม ใครจะเป็นคนสุดท้ายที่ยืนอยู่
คอมเมนต์มาเลย พร้อมเหตุผลของคุณ
เพราะศึกนี้ไม่มีคำตอบตายตัว มีแต่ตำนานในใจคุณ